เอาเงินค่าดองหน่อยโพดนี่ก็บ้านเมืองก็สิหาเว้าสิเฮาเนาะ
โดย
โดย
ว่าโอ้ยมันยังคนอ่าผู้สาวแท้ๆเพิ่นเอาเงินหน่อยสมมุติเอา20ล้าน30ล้านจังซี่เนาะ
โดย
อืมมันก็ถือว่าหน่อยโพด แต่เฮาก็เอาพอดีซำบ้านซำเมืองเฮาก็อ่า50ล้านหรือว่าคำบาทหนึ่งสองบาทก็จังว่ากันเนาะ
โดย โดย
อืม
โดยโดย
เฮาก็เอาหน้าพ่อหน้าแม่ได้แหละเนาะ
โดย
สิเอาหน่อยโพดก็บ่ได้แหละแม่น
เพื่อซื้อข้าวปุ้นกับเพื่อซื้อข้าวปุ้นก็ยังบ่พอหน่อยกับข้าวปุ้นกับแพงเนาะ
แม่นข้าวปุ้นโลหนึ่งนี่โล 15 พัน
ปูปลาหน้าน้ำนี่ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสาวาสนาเบอร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องพังไทยพังลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลาเที่ยงๆเนาะเมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาหาทางน้องแก้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะมาหาทางน้องแก้วมาอัปเดตเบิ่งเพิ่นว่าจังไดความหักเคลื่อนไหวฮอดใส่แล้วหรือว่า ความรักยังหวานชื่นคือเก่าบ่เนาะหรือว่าจังใดเงินฉลองสินสอดของเพิ่นแบบไรเป็นหาสิบล้านจริง หรือว่ามีทองมีคำเท่าใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อยากคู่อยากอันนั้นแล้วก็ขึ้นนั่งได้คุยกันคู่มือทุกวันหรือว่าได้ร่วมกันตลอด 24 ชั่วโมงบ่คือจังใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะความหักกำลังมาแรงเด้อช่วงนี้ทางน้องแก้วเนาะก็สิได้เข้าไปสอบถามโอดมเนาะก็ก่อนอื่นสวัสดิ์กะขอกำลังแห่งใจจาก FC สวาสนาก็เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวาสนาในเด้อเนาะเพื่อให้กำลังแรงใจ โดยกับบ่เว้าลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เข้าไปทักทายทางน้องคนเลยเพราะว่าฮอดเฮือนน้องคนแล้วสบายดีเด้อน้องแก้วเนาะ
สบายดี สบายดีน้องแก้ว
เออน้องแก้วบ่ได้ไปทางไหนบ้างวันนี้
บ่
อยู่เฮือน
โดย
บ่ได้ไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้บ่
บ่
ได้ยังสากินจ้ะ
อืม
อยู่งานเลี้ยงงัวบ่น้องล่ะ
หมกหน่อไม้
มกหน่อไม้
โดยเพิ่นมาขายหมกหน่อไม้
ไปหาทำไมแต่ได้กินทำไมโอ้
เออซื้อเอา
น้องไม้ก็ซื้อเอา
เชื่อโอ้
โดย
อืมๆมกเท่าไรบัดนี้
สองหมกห้าพัน
บอกกับบ่ซื้อแล้ว
อืม
บ่ซื้อ
แม่นแม่น
ยามนี่มันถึกเนาะน้องไม้
เนาะ ห้าหมกสิบพัน
หน่อไม้มันอึดเนาะ
หามุก หามุกสิบพันบัดนี้
กินบ่เบิดดอก
อันนี้กินนะคะปั่นคนละมุกนะคะที่น่าสี่สิบปันกินคนละมุกเลย
ตรง
จกเข่าแล้วก็บายเนาะ
แม่นอยู่
จับมวยอันสาวบัวไหว้ขนาดนั้นได้บ่
บ่ายไม่
แม่นจกกับเข่าเด้
บ่คือไหว้ครั้งแท้
อืมบ่ายบ่าย
วายได้แล้ว
บ่ายปลาซิวสิว่าหยังเนาะบ่ายมุกหน่อไม้
เนาะบ่ายมันมุกไว้
จับมวยนี่ก็แปลกเนาะ
อืม
บ่ได้แปะสิแต่แปะ
เคยกินข้าวกับหมุกหน่อไม้เห็นไหมแต่มีแต่หมุกหน่อไม้เห็นว่าน้องหลาบ่ได้มีอย่างอีก
โดย
กับไข่
กับไข่
อืม
อืม
ไข่ลูก
ไข่ไข่ลูก
อืมแซ่บอยู่ซะเนาะไข่
โดย
เออ
ลูกนี้
เลย
ข้าวกับมกหน่อไม้
แม่ไปทางไรใช่แม่นะ
กับไข่ลูก
แม่ไปหาน้องอยู่วัด
อืมเอ้าน้องบวชบ่
หาเนาะ
โดย
อืม
ใหญ่ทำไรแล้วขึ้นบวชน่ะล่ะน้องเจ้า
สิบสี่ปี
โอ
อื้ ม
สิบสี่ใหญ่แล้วเป็นผู้บ่าวเนาะ
เพิ่นบวชอยู่วัดเลยน้องล่ะ
บ่รู้เดะ รู้จักแต่วัด
บวชโดนแล้วบ่
โดย
อืม
เจ้าก็เลยว่าอยู่เรือนเลี้ยงงัวเองแม่นบ่
โดย
น้องบวชอยู่วัดใดก็ยังบ่ฮู้อยู่
โดยบ่เคยไปบ่เคยไปหาเพิ่น
บ่เคยไปหา มีแต่แม่
เออ
มี
ไป
บ่ได้ยินบ่ชาแม่เว้าอยู่วัดใดกะ
แต่แม่ไป
เดี๋ยวบ่ได้ถามแม่เด้เนาะ
แบบบ่ได้ชนเลยเนาะว่าสิบวชเชียก็แล้วแต่เลยนะข่อย
โดย
เลย
อยากฮู้อยากเห็นเลย
ตอนทำอิฐน่ะ อยู่บ้านโคก แล้วเพิ่นเพิ่นย้ายไปวัดใดอีก
เออ อื
อืมย้ายไป
อืม
ม
เรื่อยๆเนาะ
เพิ่นย้าย
เพิ่นก็ย้ายไปขอ
โดย
ได้ยินแม่เฒ่าจะเว้าวัดแต่ก็ลืมเลยกินจากวัดอีสังวะข่อยก็ลืมเลย
พรรษาเพิ่นย้ายไปไว้
งัวแม่เฒ่าเจ้าบ่น้องหลาสามสี่ตัวนี่
โดย
มีแต่ตัวงามๆเนาะ
โดย
อืม
งัวน้อยนะเป็นตาแพงแต่
เป็นได้ละผู้บ่าวนะโทรมาอยู่บ่
โดย เพิ่นก็โทรมาอยู่
โทรมาชั่วโมงบ่
คู่มือเนาะ
โดย
จักเทื่อมื้อนี้นะเว้ย
มือใด จะเกลือ
อืม เพิ่นหั้นก็โทรสองเทื่อ
โอ
มื้อนี้หั้น้ใด
สองเทื่อ
ก็ยังบ่ได้เที่ยวเที่ยงสองเทื่อเลยมาเพื่อฮอดคำนะจักเทื่อละแต่ละมื้อนะ
บางทีก็สามเทื่อหรือสี่เทื่อ
อืมก่อนนอนนี่ได้โทรบ่
โทร
โอ
เดี๋ยวลมกั้นนี่ด้นชุดจักชั่วโมงนึงล่ะเข้าบ่สองชั่วโมงก็มีบ่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเก่งๆก็จัก
ลนสุดประมาณเท่าใด
ด้น
ประมาณสามชั่วหรือหนึ่งชั่วโมง
เออ
อืม
เดี๋ยวเติบหนึ่งเด้หนึ่ง
เนาะ
ถือว่าหลายอยู่เนาะ
ชั่วโมงนี่เนาะ
เพราะว่าหลายเทื่อโทรเนาะ
มีมีคำเว้าเนาะบ่แม่นเทื่อเดียวข่อยเว้าชาวบ้านเลย
อ่ะเทื่อละเทื่อละแม่นเทื่อละหนึ่งชั่วโมงนี่กับมื้อหนึงนี่ก็หลายเทื่อนี่ก็หลายชั่วโมงอยู่
ฮะ อืมว่าสิใครอยู่
แม่น
มื้อละสามสี่เทื่อ
อืม
แม่
ถ้ามีเวียกที่ฮ้อนแห้งนั่นก็หาหกเทื่อนั่นล่ะ
แต่ว่าการเว้าการจากันยังคือเก่าติเนาะยังหวานขึ้นนับมื้อไปเจ้า
โดย โดย
เป็นได้เนาะอันจิตใจน้องดาก็เดี๋ยวนี้นะแบบว่ามีความสุขขึ้นบ่ได้คุยกับเพิ่นนะแบบใด
โดยก็มีความสุข
อืมอืมอืม
ก็เริ่มผู้อันจักกันขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
โดย
อืม
โดย
แล้วเพิ่นก็ได้คิดบ่เพิ่นเว้ากับเจ้าบ่เพิ่นสิมาหาเจ้านี่
โดย เพิ่นก็เว้า
อืมเพิ่นบอกอยู่บ่ว่าเดือนใดปีใด
เออ
เพิ่นรอปีหน้า
ปีหน้า
อืมปี
โดย
อืม
หน้าเนาะ
รออย่างเดียว
โดยโดยก็
โยสมมุติว่ามาขอมาขอมาตบมาแต่งก็จะเรื่องผู้เอื้อยได้จะมาเต้นเนาะ
มาเต้นเนาะ
เออ
มาตูดแล้วบัดนะสมัย
เนาะโอ้ยตูดแล้วข่อยงานตูดแล้วข่อยนะอย่ามาลืมเนาะ
อือก็คือปีปีหน้าเนาะ
แบบว่า
เพิ่
โดย
ขึ้นหู
นได้บอกอยู่ว่าว่าเดือนใด
เพิ่นบ่ได้บอกว่าเดือนใด มีแต่เพิ่นว่าว่าปีหน้าอย่างเดียว
อืม
อ๋อ
โดยโดย
อืม
มันนี่ขึ้นหูอยู่บ่ขึ้นได้ถามอยู่บ่เรื่องเงินขลอกขลองน้องดาขึ้นได้ถามอยู่บ่
ก็ถาม
เพิ่นว่าจังได๋ซะน้องล่ะ
อืมเพิ่นว่าแนวใด
เพิ่นเว้านำแม่เพิ่นว่าเราบ่ได้
เออ แล้วแม่เจ้าว่าจังได๋
เออ
อ๋อ
ซะ
แม่เราเว้าว่าค่าดองห้าสิบล้าน
ห้า
มีคำ
เออ
สิบล้าน
มีหยังบ่มีทองมีหยังบ่
50ล้าน เว้าดังขึ้นนิดนึงล่ะเอ้ยบ่ได้เอาไมค์ใส่
ทองเท่าใดน้องล่ะ
ได้ยินแต่ซุเพิ่นเว้ากันว่าค่าดองห้าสิบล้านเรื่องนั้นเดี๋ยวเว้าเอาใหม่
ว่าออก
อ๋อ
เดี๋ยวเว้าใหม่
มาอีก
เรื่องทองเรื่องหยังเนี่ยเขาบอกไม่
โดย
ถามมาฮอดกันเนาะ
โดย
หาเบิ่งกันก่อนเนาะ
ว่าว่า
โดย
แม่นอยู่
มันก็คร่าวๆไว้ก่อนเนาะ
คร่าวๆ
ถ้าเฮาสิเว้า
ขาวๆเนาะ
หลายก็โพดเนาะเฮาก็เว้า
โดย
แม่น
เว้าน้อยก็บ่พอว่าหลายก็โพดก็เว้าชาวบ้านชาวเมืองน้องล่ะเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
อืมเฮาก็เป็นคนธรรมดาเฮาสิเอาหลายก็บ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
อื
ถ้าเพิ่นบ่มักฮักเฮาแล้วได้เนาะ
เราก็พอไปพอพัง แม่นสมมุติว่าคันเป็นไปได้สมมุติว่ามันเป็นในอนาคตเราบ่เห็นว่าคันเราหนีเพิ่นหรือเราเป็นคนป่าเพิ่นเราก็ต้องได้เสียเงินเสียทองเพิ่นคืนเนาะ
อ่า
แม่นอยู่
อืม
อืม
ก็ได้เอาสมมาพาควร
เราก็เอาซ้ำบ้านเราแหละแม่นสามารถพอควรแน่
อ่า
ก็คือ50ล้าน
แม่น
คันเป็นเงินไทยก็ตกอยู่เท่าใดก็ประมาณ7-8หมื่นนี่บ่ประมาณนี้เนาะ
เป็นหมื่นเก้าหมื่นนี่แหละเกือบแสนเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เกือบแสนเลยเนาะ
แม่น
อืม
มันก็ใครเน้นน้องหลาเนาะ
โดย
มันก็เกือบแสนแค่กว่า
อืม
2-3แสนว่าซั่นๆเนาะ
โดย
แม่นอยู่
โดย
อันนี้ก็คำแต่ก็ยังบ่ได้เว้าเนาะ
ยัง
คำก็ยังเก่งก็สิบ่หลายติ
บาทสองบาทนี่แหละประมาณนี้แหละเนาะน้องหละ
ประมาณบาทสองบาท
โดย
เพราะว่าบางเทื่อเราอาจสิ
บัตรสองบาทก็เกือบแสนแล้วเนาะ
แม่นสมมุติว่าเราเอาเอากันแล้วเนาะเราเอากันแล้ว
โดย
สมมุติว่าอิหยังอยู่นำกันบางคนก็เห็นเงินหลายกว่าอันนี้คือทางน้องเพิ่นนี่สไตล์แบบว่า เอาความรักนั่นนี่เนาะ
แม่น
เอาความหักนิ่นความหักว่า
แม่นถ้าสมมุติว่าเราสิเอาเงินค่าดองน้อยโพดนี่ก็บ้านเมืองก็สิหาเว้าสิเฮาเนาะ
โดย
โดย
ว่าโอ้ยมันยังคนอ่าผู้สาวแท้ๆเพิ่นเอาเงินน้อยสมมุติเอา20ล้าน30ล้านจังซี้เนาะ
โดย
อืมมันก็ถือว่าน้อยโพด แต่เราก็เอาพอดีส่ำบ้านส่ำเมืองเราก็อ่า50ล้านหรือว่าคำบาทหนึ่งสองบาทก็จั่งว่ากันเนาะ
โดย โดย
อืม
โดยโดย
เราก็เอาหน้าพ่อหน้าแม่นี่แหละเนาะ
โดย
สิเอาน้อยโพดก็บ่ได้แหละแม่น
เพื่อซื้อข้าวปุ้นกับเพื่อซื้อข้าวปุ้นก็ยังบ่พอหน่อยกับข้าวปุ้นกับแพงเนาะ
แม่นข้าวปุ้นโลหนึ่งนี่โล 15,000 นะ
ปูปลาหน้าหน้าไม่ได้สะ
อืม
แม่น
โดย
บ้านเฮาบัดมีแต่อันกินงัวโดดเนาะบัดนี้งัวกับแพงแพงน้องหลาเอ้ย
โดยโดยแม่น แม่น
แพงอะไรงัว
มันก็มีหลายอันบางเทื่อถ้าเรามีข้าวปอกข้าวปุ้นบ่
อืม
โดย
มีข้าวปุ้นบ่อิหยังบ่แบบซี้เนาะ
แรงเป็นผู้บ่าวแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
โน เนาะ
โดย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 
อืม
ทางน้องเพิ่นกะคือว่าอะไรเครื่องของสมัยนี้มันก็แพงเนาะ
แม่น
แม่น
ถ้าได้มากอะบ่ฮู้ว่าสิเดือทำใดหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อเลี้ยงหันเลี้ยงนี่ก็เบิดเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย อืม
โดย
แต่ว่าดีกว่าเฮาก็พอได้แบบว่าเออได้ตบได้แต่งไปหามาสู้กันก็ง่ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ทางขึ้นไปก็ง่ายเพราะว่าชาวบ้านที่เมืองก็ทู่นํแบบนี้เด้
แม่นอยู่
โดย
อืมก็ยังคุยกันหวานชื่นคือเก่าเอิ้นที่รักคือเก่า
โดย
แม่นบ่เอิ้นแบบนั้นบ่ฮะ
บางทีก็เอิ้น
โอ้เอิ้นที่รัก
บางทีคือ
เออ
แล้วแต่เนาะ
บางทีก็บ่ได้เอิ้นแล้วแต่อารมณ์มันกินฮอดแห้งบ่กินฮอดแห้งเนาะ
แม่น
บางเทื่อมันถึกช่วงอันมันบูดแน่ก็หึไหวเนาะอิหยังว่าซั่นแหละเนาะ
โดย
อืม
ก็แต่ร่วมกันมาเนี่ยยังบ่ได้พิษกันบ่น้องหลายยังบ่ได้ให้กันจักเทื่อบ่
บ่
บ่ได้ให้มีแต่ความมั่นใจเนาะ
โดย
เลย
อืม
โดย
อะไรเขาบอกว่าใหม่ๆอะไรก็ดีใช่ไหมเธอเนาะเข้าไป
โดย
ชวนไลน์อะขึ้นโทรมาหาหรือว่าน้องหลาโทรหาขึ้นชวนชวนไลน์อ่ะ
ประมาณนี้
บางทีก็เพิ่นบางทีก็น้องเองโทรหา
ส่ำกันนะ
บางที บางทีน้องกินฮอดก็โทรไปเนาะ
สลับสับเปลี่ยน
โดย
แบบนี้
กัน
ต่าง
จากบานเรื่อง
เอากะ
คนต่าง
ความหัก เพราะว่าบางคนน่ะโทรแต่ภายชายโทรมาแบบนี้น้องขึ้นกับบ่ได้แบบนี้เนาะขึ้นกับกิน
แม่น
โดย
ฮอดก็โทรไปเองใจของขึ้นเอง
แม่น
โดย
โทรหาสมมุติว่าเพิ่นบ่ว่างก็จั่งว่ากันใหม่เนาะ
ถือว่า
ดูฮู้แต่ว่าวันนี้อันดมกันมานะว่าเวลาอ้ายขึ้นบ้างบ่ว่างแบบใดนะฮู้จักได้
โดย รู้แล้ว
เพราะว่าตอนนั้นยังบ่ฮู้โทรไปขึ้นก็บ่ว่างเนาะ
โอ
โด้ ย
เพิ่นว่าง
วันนี้ฮู้
โดยโดย
เพิ่นว่างในเวลาใดซั่นน้องละ
อืมเวลาก็ประมาณบางทีก็สิบโมงบางทีก็สิบเอ็ดโมง
อืม
อืมเพิ่น
โมง
อืม
สิบเอ็ดโมงของเฮาบ่
ว่างช่วงนี้เนาะ
โดย
อ่า
ยามเว้นเนี่ยเนาะ
โดย
อืม
เลยเลยเลยเป็นจังได้ค่ะ
เพิ่นนี่ดิ
การทำการเรียนชื่อเรียบร้อยแล้วบ่เชื่อผ้า
เพราะว่าเพราะว่าเขาบ่รับเดะ เราอั่นใหญ่แล้วเพิ่นว่า
เออ
โอ
น้องหลา
้
แล้วเพิ่นให้เรียนต่อฮอดมใดซะเพิ่นให้เริ่มขึ้นน่ะ
ไปถามมึงได้
บ่รู้นำเพิ่นมีแต่ว่า
อืม
ครูสอนแล้วก็ว่าเขาอันนั้นแล้ว
เพิ่นบ่รับ
โดย
เพราะว่าอีกอย่างเจ้าไปถามในชั้นน้อยเด้เรียนอยู่มหนึ่งว่ะเนาะมันก็เข้า
แม่นแม่น
อืม
บ่รับได้มหนึ่งน้องหล่ะต้องมสี่ขึ้นมาเด้
มันกำกำหนดมันกายเนาะอายุกาย
โดย
อืม
อืมมสี่ขึ้นมาเพราะว่า
หรือว่าไปเฮียนเพิ่มบ่เนาะเฮียนเพิ่มแบบเฮียนผู้ใดอยู่เชโนนี่เนาะ
อืม
บำรุงบ่
อืม
บ้านเขาก็มีบ่เฮียนแบบว่าเป็นอสมไปสินะคือคนไทยเพิ่นเรียนพิเศษเด้
แค่
อืม
เรียนจบอสมเพิ่นก็ได้คือกัน
กศนติ
แม่นมันก็คล้ายกับเรียน
แม่น
อืม
บำรุงนั่นแหละซะว่า
แม่น
อืมโดย
อืม
หรือ
โดย
น้องต้องไปเฮียนเอาแบบนั้นเอาของลุงเอาเนาะ
ว่า แม่น
แล้วก็จ้างครูพิเศษมาเรียนมาสอนเนาะ
แม่น หรือว่าจ้างสาวเมยบ่
ถึงได้ จ้างทำมือก็ได้
เป็นอยู่บ่เนาะ
เอาก็
สมัยน้องสิเป็นอยู่บ่
นับแต่อ่านแต่กอไก่ขึ้นมาฮอดฮอเฮือนทีแรกข่อยก็ได้
เออ
เนาะเออ
เป็นห่วงน้องได้เดี๋ยวนี้นะ
เนาะ
ยันน้องบ่เป็นยันน้องเป็นนั่นคือทำเมยไปดิ
เออ
ฟาดใช่บ่สองบวกสองฮอดแปดติ
อืม
ทำทำเมย
ข่อยพาเฮียนไกลเนาะก็ว่าหยอกทำนองเพิ่น
ก็จะตามมาอาจารย์ทั้งไหนสอน
ถึก ถึก
แม่บ่
อาจารย์เมย
ซา
ไปถามแม่น้องละฮะ
เลยเนาะ
แม่น
โดยแม่ไปถาม
ถึกสามือตีอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
อืมแล้วทางอ้ายเพิ่นว่าแนวใดซะน้องล่ะ บอกเพิ่นแล้ว
และเพิ่นก็บ่
บอกเพิ่นนะว่าเฮียนมาได้
โดยบอกเพิ่นแล้ว
อื
อืม
ก็คือความหมายเนาะน้องหล่ะคันว่าการที่เฮาได้ไปร่ำไปเรียนนี่อนาคตในภายหน้านี่มันสิเจริญไปในมื้อหน้าน้องหล่ะ
ม โดย โดย
ถ้าเฮาบ่เป็นหนังสือนี่ ต่อให้กระดาษผู้ใหญ่นี่ก็ต่ำเฮาตายแท้ๆเลยอลีน้องหล่ะเอ้ยอลี
เออตายแล้วตำแล้ว
แม่นเฮาอ่านด้วยหนึ่งก็ตามพอได้เขียนสื่อเฮาเนี่ยเฮาก็สิไปทางไหนก็ง่ายแม่นบ่
โดย แม่น
อันนี้อยากลงใต้ขึ้นเนื้อ
อืม
อันนี้คนเขียนว่าขึ้นเนื้อเพิ่นเป็นอ่านมาลงใต้ป้า
แล้วทำไม
ก็หมุนอยู่ในหันเลยเนาะ
เห็นลูกศรเนาะลูกศรจิ้มตาเนาะ
อืม แม่น
ไอ้เอาอิหยังมากั้นไว้ประมาณนี้
แม่นแม่นแม่น
ลูกศรไป
คือทางน้อง
อันนี้แหละ
เข้าเลขซี่ให้ไปนี่
แก้วก็คือพออ่านได้เขียนออกอยู่บ่ตอนนี้นะ
โดย
อ่า
ก็พอได้อยู่
เออ
เพราะว่า
เนาะ
ก็โอเคเนาะ
เพิ่นก็เรียนฮอดป .4 เนาะ
อืม
โดย
ก็ยังใครอยู่
บสองเราเปล่านะ
ป .2 ป .4 น้องล่ะ
ปสี่
ป.
โอ
ป
สี่
ซี
ปสี่
.4
โดย
เอาปสองเออน้องนั้นเนาะปสอง
อืม
นอกนั้นปสองเรา
โดย น้องตุ้มเนาะ
นอกนะตุ้ม
น้องตุ่มเนาะโอ้ยเนาะ
อืม โอซีก็ถือว่า
เออ
ก็โอเคเนาะ
โอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่
เออ
แม่น
โดย
แต่ว่าชื่อตัวเองก็เขียนได้ติฮันเดก็ได้อยู่กับใครน้องตุ่มแล้ว
โดย
อืม
เขียนบ่ได้อันนั้นนะ
เออ
บัดสมมติว่า
อืม
แต่
เจ้าคำให้เจ้าเฮียนดำอ้ายขึ้นน่ะสิเฮ็ดได้สิมาแต่งออกแต่งงานสิได้บ่สลองดาขึ้นสีแบบใด
อืม
เพิ่น
เจ้าบ่ถามมาว่าทั้งอ้ายบ่แต่งงานกับน้องบ่คือให้น้องเฮียนจังซี่น้องดาบ่ได้ถามเพิ่นแบบนี้บ่
ว่าบ่ได้ถามเพิ่น
อืมเพอ
อืม
หรือว่า
คันเจ้าเขาเรียนก็คือสิแต่งบ่ได้เด้เนาะ
แม่น
แม่น
ทางโรงเรียนอยู่เด้ซะ
อ่า
แม่นพวกเราสิเป็นสาวนักศึกษาได้เนาะสม
โดย
โดย
คือมาในปีหน้านี่นะ
แม่นอยู่
โดย
หรือว่าทางเจ้าก็ถามอ้ายเพิ่นอีกเทื่อเด้อว่าอ้ายนี่
อืม
จริงใจกับน้องบ่
ลมกับน้องนี่ลมในฐานะหยัง คืออ้ายอยากให้ไป
โดย
โดย
ร่ำไปเรียน หรือว่าลมในแบบสู่สาวหรือว่าอ้ายอ้ายน้องก็จังว่ากันเนาะ
โดย
พอคนเฮาน่ะถ้าว่าบ่ได้เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันหรือว่าบ่ได้เป็นแฟนผู้ชู้ก็สิบ่หวังว่าขอว่าแต่งก็เขาเจ้าสิบ่
โดย
โดย
ให้เรียน
แม่นอยู่
โดย
อืมถ้าเจ้าเฮียนนี่ก็คือสิหลายปี คือว่าหรือว่าอ้ายเพิ่น รอได้บ่
รอได้ก็ถือว่าอ้ายเพิ่นก็อายุก็หลายเติบเลยเนาะ
เผื่อเผื่อเราจะจบมเจ็ดกับผู้ที่เราแต่งอายุเราก็ประมาณอยู่หกสิบผู้ที่ได้เอากันเลยก็คักอยู่
พอดีพอดี
เนาะ เออเนาะเออค่ะเพิ่นน่ะเรียนต่อ
โดยโดยโดย
คือคือทางอ้ายเพิ่นอาจ
หั้นนะ
กำลังดี
สิแบบว่า
สามเมยช่ำนั่นนะ
เพิ่นบ่ฮู้ฮีตคอง
แม่น
อายุหกสิบ
ประเพณีลาวเราเนาะอาจ
แม่นอยู่
แม่น
เพิ่นอาจสิคิดแบบคืออยู่ไทยหรือว่าอยู่
แม่น
โดย
ประเทศเพิ่น
เออแม่นแม่นแม่น
แม่นอยู่
อ่าประมาณนั้น
แม่นล่ะแม่นล่ะ
ถ้าเฮียนน่ะแม่น
แม่น
โดย
คือว่า
เพิ่นบ่ฮู้
ถ้าเอาแล้วคือบ่เฮียนเนาะ
แม่น แม่นก็คือทางลาวเฮานี่เนาะคันว่าคือเป็นสาวแบบเป็นนักเรียนอยู่แล้วนี่เอาลูกเอาผัวสิบ่ได้เนาะ
โดย
แม่น
โดย
โดย
เออ มันสิบ่คือฟังพูดฟังพูดน่ะสิเอาผัวลูกเอาผัวไปเรียนต่อสิได้
เออ
ก็ให้ให้
โดย
ฟังพุ่นกับ
ถือว่าทางน้องคนบ่ฮู้ให้ทางน้องเลยบอกอ้ายเพิ่นตื่มเด้อ
ฟังพุ่นกับบ่ฮู้ว่าได้ได้บ่คือกับบ่ได้คือกันฟังพุ่นกับถ้าหาเฮียนเนาะเพราะว่าอยู่ใส่กับบ่ได้เบิดแหละ
โดย
แม่น
ถ้าเฮียนนอกจากว่ารักเอากันเนาะ
แม่นนอกจากเราแอบเนาะ
แม่นถ้า
อืมเอาคือให้เขาเจ้าแบบบ่เรียนต่อเรียนหยังจะบ่แม่นบ่ซะคือว่าไปเรียนดู
แอบซ่อนๆประมาณนี้
เฮียนต่อกันแบบว่าคล้ายๆแบบว่ายังบ่ได้จดแต่งงานแต่งเงินไปสิแล้วสาวเมย
โอ้ยก็เป็นแฟนกันซื่
โอ้เป็นแฟน
แต่ถ้าถ้า
อๆเด้
กันซื่อ
เป็นมีลูกมีเต้าขึ้นมาสิก็เฮียนบ่ได้คือกัน
โดย
อยู่ไทยกับอยู่ลาวคือกันเนาะอยู่ไส
คือการกฎหมาย
อืม
คือกัน
คือกันเบิดนักเรียนนี่
ทางเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่นอยู่
สิเอาอ่ามีครอบครัวบ่ได้เนาะ
ผัวทางเฮาก็บ่เคยแบบว่าเอาผัวตอนยังเรียน
เลย
โดย
เนาะก็บ่ฮู้นะเนาะเออก็
แม่นมีแต่ยาก่อน
คือกัน
แม่น
อันล่ะเอ้ยซื้ออันมักถั่วดินมาผักแกด้วยละ
แต่ว่าก็ทิ่มเพลงเด้
เนาะ
ชาวบ้านก็อยู่ไกลเนาะก็ได้ดินให้น้องของพุ่นเนาะ
โดยโดย อยู่ในแผ่นดินเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ดังปอกรถเนาะ
มักถั่วดินให้น้องกิน แม่กำลังมาเนาะน้องแม่เนาะ
สงสัยนักขี้ดิน
อืม
มาไปซิกน้องอยู่วัด
โอ
อ้าวซิกแล้วบ่นะ
้
ซิกแล้ว
อืม
เอ้า
ไป
บวชได้ทะโลนนะบ่คือซิกนะแม่
บวชได้เกือบปีเลยเด้
โอ
โอ
โอ้ล้
้
โดย
นเติบ
ก็วางหนึ่งก็อยู่วัดบ้านที่เจ้าหั่นเด้
โอ
อ๋อ
วัด้บ้านโคงน้อยบ่
บัดนี้ขึ้นจากซิกบัดนี้
โดย
เนี่ยอย่าซิกอย่าซิกเลยอย่าซิก
โอ้สิเลย
ห้ามเขาบ่ได้
แม่นแม่น
โดยแม่นเนาะ
เฮาว่าเฮาหามันสิเป็นบาปต่อเฮาเด้
ดูดูดูขึ้นใจขึ้นแต่
โดย
เอออืม
เนาะ
แม่นอยู่
ใจเพิ่น
แม่นอยู่
ก็บ่ว่าหยัง
โดย
แล้วแต่เพิ่นเฮาก็ได้บุญนำเพิ่นบวชซำนี้กันเนาะ
โดย
แม่นแม่น
บ่ได้จับผ้าเหลืองเด้
ก็มีแต่ว่าทางน้องก็บอกอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็เห็นเว้าอยู่ว่าบางทีอาจสิแบบเออออกพรรษาอีหยังประมาณนี้หั้นนะ
งานก็คือว่า
เพิ่นอาจสิแบบยังบ่ทันรู้
โดย
โดย
ก็มีแต่ให้ชี้แจงไปใหม่เนาะคันว่า
ชี้แจงไม่
แม่น
เพิ่นสิมาฮ้องมาขออดีก็คือ
ให้น้องละ
อ่าพักเรื่องเรียนไว้ก่อน
โดย
เนาะแม่น
แล้วก็ให้น้องบอกรายละเอียดเรื่องการทำการเรียนเรื่องที่ว่าถ้าอ้ายฮักจริงใจเนาะอยากมาขอมาขอคือว่า
โดย
คือบ่เฮียนต่อน้องละเนาะมีแต่ถ้าแต่งงานก็ได้ไปทำการทำงานดีกว่าแบบนี้เนาะ
ก็ถือว่าทางน้องเพิ่นนี่โอเคได้เพราะว่าทางลาวนี่ยังสิเขียนชื่อตัวเองก็เป็นเด้ก็อ่านมันก็
โดย
ก็พอได้อยู่
พอได้แม่นบ่แหละ
ก็ได้
เออ ก็คิดว่าสิบ่เป็นค่ะจบม.4
โดย
จบป.4 แต่ว่าเราก็เป็นเด้
โดยโดย
หนังสือตัวเองยังก็อ่านเขียนตัวเองก็ได้เบิดแบบบวกเลขก็โอเคบ่น้องละอะไรก็หั้นเด็กก็
โดย
โอ
ถือว่าโอเค
พอได้
้ได้
แล้ว
ถือว่าโอเค
อยู่
ถือว่าดีแล้ว
เออก็ถือว่าโอ
ตอนนี้ก็
ค่ะเนาะ
เคแล้วน้องหละเอ้ย
โดยโดย
เนาะ
ไปไทยก็คือสิได้อยู่เนาะ
แม่นข้อยก็เลยลืมเพราะว่าทางน้องตุ้มเราเขียนชื่อเจ้าของเป็นข้อยก็คิดว่าเป็นน้องเพิ่นบ่แม่น
น้องตุ้มบ่ได้น้องตุ้ม
อืมน้อง
น้องตุ้มนี่บ่
ชอบ
ตุ้มบ่ได้
ได้นำเลย
สอง
คนละคน
เออ
ปสอง
แม่นนั่นแหละให้คนละคนเออ
อืม
แต่น้องเพิ่นนี่ก็โอเคกว่าหั้นนะเพราะว่าทางลาวก็สิเรียนจบมป
โดยโดยโดย
.4 ก็ได้แน่
เลย
โดย
เพราะแน่เฮาไหลโดนให้นับเงินนับบ่เป็นแพงเนาะ
อืม
อืมไปหาหักใหม่แพงแล้ว
เป็นได้น้องหล่ะตอนเที่ยงกินข้าวกับยังตอนเที่ยงเนี่ย ยังบ่ฮู้เนาะ
เบิดแล้วบ่สามมุกว่าใหม่
ยังบ่มีแนวกินซ้ำ
หมดแล้วโดย
โอ้
ได้กินอยู่ว่าเก่งเห็ดปวกน้ำโมนะเห็ดปวกออกนะ
อืม
ไม่ได้กินเลย
ประมาณ
ค่าเลี้ยงแต่งัวในเห็นให้นาเนาะ
ไปขึ้นเลยนะยังว่าไปหาเหมือนในสองดอก
โอ
ดีก็ดีแล้วคนละดอกเลย
้
ในช่องดอกแม่ครับพ่อ
คนละดอกติ
เนาะแม่เพิ่นก็เฮ็ดปวกก็ได้หรือว่าเราเฮ็ดหรือว่าเห็นอันราสิไปเอาแล้วเฮ็ดปวกลุบลงขี้ดินคือเก่าบ่เนาะให้เฮ็ดในช่องดอกหั่น
เก่งเนาะ
อืม
สองดอกก็ไปรับหมู่หรอวะ
คือต้องถามทางแม่กันเนาะแม่กันได้คุยกับลูกเขยในเป็นได้ไดแน่เนาะแม่เนาะ
โดย
ดีอยู่บ่เนาะ
เพิ่นก็ว่าเบิ่งกันไปก่อนเพิ่นว่า
อื
โอ
อืม้
เพิ่นก็อยากเบิ่งกันไปก่อน
ม
เป็นอยากเบิ่งทางน้องแก้วไป
ดูใจนะครับ
ทาง
ก่อนเนาะ
ถ้าว่า
กระทั่งแม่เนี่ยก็ต่างคนต่างมันใจกันก็จะให้มามันมาขอแล้วเนาะ
โอ
โดย
โดย
้
เลยอะนะ
โดย
โดยโดย
โดย
โอ้แต่อดเอาแม่ยังเขาพรรษาอยู่ เอ
ออกพรรษา
อเนาะ
อดไว้อดไว้บ่
โดย
เอออดเอาอดเอา
อีกสองเดือนกว่าเนาะก็เดี๋ยวก็ได้อันนั่นแหละ
แม่น กะทางเฮาก็อยากเผากันเฮาก็อยากมาเต้นรำวงคือกันเนาะ นี่เนาะแต่ว่าก็อดเอาเนาะเพราะว่าเขา
โดย อดเอา
เอาออกพรรษาเนาะ
พรรษามัน แม่นแม่นเขาพรรษาเดี๋ยวสิว่า
โดย
มันก็บ่ดีอะเนาะ
ก็แล้วแต่เขาคุยกัน แต่เขาเขาไม่ได้สอนเรื่องของเขาเขา
โดย
โดย
โดยโดยโดยทางแม่เพิ่น
บอกกัน
มีแต่ว่า
ก็แล้วแต่ลูกนะ
ถ้าขึ้นคอคุยกะคุยน้ำเนาะ
โดย
เออคันเพิ่นว่าเออคุย
โดย
โดย
น้ำแม่เนี่ยก็คุย
แม่น
โดยผมมีปัญหาหยัง
อืม
เนาะทางแม่น้องแก้วก็โอเคว่าซั่นๆเนาะ
เนี่ยแต่ทางน้องแก้ว
โดย
โดย
แต่ว่าคุยนี่เห็นหน้าเห็นตากันทุกเทื่อบ่น้องหลาคือจังได
อืม
โดย
อ๋อวิดีโอคอล
อะ กำลังสิมาถามแม่แม่ก็มานั่งใกล้ลูกนี่ก็บ่ได้บ่เนาะสิมาถามทางแม่คือว่าน้องแก้วว่าทางอ้ายเพิ่นก็ได้ถามว่าคาดองสินสอดจะมาให้ลูกเคยมาขอไว้แท้
ตามอยู่เลย
เท่าไดแหละคาดองนะ
บ่อยากเข้ากล้องนะ
ฮะ
ไม่เข้ายังไม่อยากเข้ากล้องเนาะ
บ่อยากเข้ากล้องเพิ่นวะ
ก็บอกเลยได้หาสิบล้านคำบาทหนึง
โอ
อ๋อ
โอ
ธรรม้ดาหา
ธรร
้
สิบล้านคำบาท
มดา
ห้าสิบ
หนึ่ง
ธรรมดา
ล้านคำบาทหนึ่งคาดองของน้องแก้วก็
อืม
งัวสองโตได้
ถือว่าโอเคเนาะโอ้บ่
งัวสอง
งัวสองโตวธรรมดาเนาะ
เป็นหยังงัวสองโตว ไว้ให้ YouTube กินตัวหนึ่ง
รวมๆแล้วก็แสนปลายเนาะรวมๆแล้วก็ประมาณแสนห้าแสนหกเนาะทั้งงัวทั้ง
แม่นแม่น
โดยประมาณ
หยังพ่อ
แม่น
นี้แหละ
คือทางง่ายเพิ่นก็โอเคบ่
ให้เพิ่นก็ว่าบ่นักปานใดเพิ่นว่า
แต่ธรรมดาสำนี้ถือว่า
อื ม
ตามบ้านตาม
บ่นัก
ธรรมดา
เมืองเนาะ
โดย
โดย
แม่นอยู่
โดยโดยโดย
คันคันว่าลูกเคยบ่ตัวได้
โดย
โดย
เนาะแม่เฒ่า
ลูกเคยตัวเราพอแห้งแน่เนาะ
คันลูกเคยตัวก็ไม่เท่ากับชีวิตหวังคือกัน
แม่น
แม่นเยอะ
อืม
โดย
อย่าไปเฮ็ดเช่นได้อ้ายให้ฟังเพิ่นเด้อเนาะ
แม่เฒ่าก็ตั้งใจอยู่เนาะ
ผิดหวังทั้งแม่เฒ่าน้องแก้วได้สิผิดหวังนางเนาะน้องแก้วเนาะเพราะว่า
เออ แม่นแม่น
แม่นเพราะว่า
เป็นคนที่ล่มกันเขามือ
ว่าสิได้ผู้เบิ่งผู้แย่งผัดสิมาตัวเถอะ
โดย
แม่น
เป็นไปบ่ได้แล้วบาดนี้
อื ม โดย โดย
หวังว่าอ้ายเพิ่นก็สิบ่ตัวหรอกเนาะ
กะทาง
เลย
แม่นเฮา
แม่น
ไปทางนอกเพิ่นก็เป็นคนที่เรียบร้อยเว้าฟังความเนาะ
ก็
ก็
แม่น
ก็บ่อยากเฮ็ดให้เพิ่น
จ้องให้อัน
โดย
เสียอกเสียใจแหละ
จ้องไว้อันเพื่อเฒ่าเพื่อแก่
โดย
อันใดๆก็ใจใจเย็นๆน้องหล่าเด้อเดี๋ยวก็มันก็
อดทนกันเนาะ
เออใกล้จะออกออกช่วงอ่า ออกพรรษาแล้ว
ออกช่วง
รอบ่
ใกล้จะออกพรรษาแล้วบ่เป็นหยังน้องหล่าเอ้ยเนาะ
โดย
วัดนั่นนั่นจังอันนั่นเนาะจังพอดีแหละคุยหู้ใจกันไปกว่านี้อีกหน่อยนึง
แม่นพอศึกษากันไปเนาะถ้าว่าเป็นเนื้อคู่เนื้อแข้งเฮามันก็
ก็พอดีแล้วออกพรรษา
โดยโดย
โดย
ร่วมกันไปอยู่หั่นแหละ
ออกพรรษาจังว่ากันใหม่
โดย
แม่น
โดย
ถ้าแบบไปบ่ได้ก็อยู่ในหันแหละ
เนาะ
เออ
เอากันก็อยู่หันแหละ
ไปไล่กันอยู่ในหันบ่
โดย
แม่น
แม่นเยอะ
แม่ น
บ่เอาก็ได้คำตอบเท่านั้นแหละ
โดยโดย
ออกพรรษาจะให้คำตอบเนาะ
แม่น
อ่าอ่า
พวกเราก็โยดึงมาทั้งอ้ายเพิ่นก็อยู่ไกลกันเด้เพิ่นอาจก็
อืมเพราะ
แม่น
สิบ่พาบ่ฮีบดอก
ว่าที่แรก ที่แรกเพิ่นบอกว่าเออให้ให้ทางสาวละน้อยไปหมั่นให้เลยเพิ่นว่าโอ้เขาพรรษาหมั่นบ่ได้ว่ะ
แม่นอยู่
คือทางอ้ายเพิ่นก็อยากหมั่นอยาก
อืม
อยากมั่นอยู่เนาะอ้ายขึ้นน่ะเนาะ
ฮ้องอยากคอได้ได้เออ
อ่า
อืมแต่ว่ามันติดแต่ตัวนี้
แต่ว่ามันบ่ได้อ่า มันติดตัวนี้แหละ
แม่นต้องรอก่อน
เดียวกับ
หรือว่าทางน้องกับพันชากับบ่ยังบ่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 ชนบ่
ฮะ
หรือว่าจังใดเอ้าอยากทราบคำตอบเจ้า
ก่อนสิว่า
หรือว่าพันชาก็อยากให้คอบ่เอ้าทางทางจากปากเจ้าเอาได้
เอาจังใดน้องละ
บ่ได้เข้าพรรษา
ได้จากปากเจ้า
บ่ได้เข้าเข้าพรรษาได้เด้เนาะ
ก่อนสิสร้างครอบครัวก็อยากเฮ็ดให้ดีถูกต้องจะได้อยู่กันแก่เฒ่าเนาะน้องหลานเนาะ
แม่นแม่นมันต้อง
เพิ่นถือก็ถือน้ำเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นอะไรแหละเดียวเพิ่นกับเป็นมาเดียวก็สิว่าโทษนั่นนั่นนี่อีกเนาะ
แม่น แม่น
แม่นอยู่
ไปนั่นนั่นแล้ว
โดย
แม่น
แม่น
ไป
เพิ่นว่าเขาพันจ้ะ
ลื่นบ้านลื่นเมืองก็เป็นไปบ่ได้เนาะหมูเอา
แม่นอยู่
แม่น
ยามหนึ่งโตเอายามหนึ่งก็เป็นไปบ่ได้แหละ
ว่าบ่ได้แล้วชาวบัวเพิ่นก็สิคอมื่นมาฮื้อนี่ เฮาก็เตรียมเมาอยู่นี่
พอดีได้จัดคู่กับสะบัวเลยใช่ไหม
โดย
เนาะออกมากับสาวาสเด้อนี่
โดยโดย
มาก็ก็เข้าใจอะเนาะก็คือเว้า
ข้าวเข้าใจเขาเบิ่งกันไปก่อน
ต่อไปก็สามมื้อบ่
โดย เข้าใจอะเนาะเข้าใจเนาะหลายคนก็เข้าใจได้ว่า
น้องนาเพิ่นก็เคยถามอยู่ว่าว่าอื้ออยากได้บ่เฮือนชานบ้านช่องสิคำว่าได้แต่งงานขึ้นนี่กับเพิ่นนี่เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานให้อยู่บ่เอ้า
ยังเพิ่นยังบ่ได้เว้า
อื
ยังบ่ได้เว้าถึงเรื่องขั้นนั้นเนาะ
ม ยังบ่ได้เว้าชาวาสเพิ่นยังเว้าเรื่องการอ่าดูใจกันอยู่ตอนนี้นะ
โดย
เออยังความยังสานความสัมพันธ์เป็นผู้บ่าวผู้
เลย
เว่าง่ายๆ
สาวกันอยู่หั้นนะ
เว่าง่ายๆก็คือว่าทางฝ่ายชายก็ยังบ่มั่นใจยิง
เลย
ว่าซั่นซะ
โดยโดย
เลย
เว่าแล้วนี่ซะ
ก็คือความหมายทางอ้ายเพิ่น
เราก็สิคิดเสียแล้วว่าเราก็อายุแก่น้องสิหักเราบ่ซั่นสิน
โดย โดย
เลยเลยโดย
โดยประมาณนี้เนาะ
ะ
แต่ก็คือทางน้องนี่ก็
ชาที่เพิ่นเว้ากันมาน่ะ
ให้จักเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ใจนี่บอกว่าต้องกล้องเลยอ้ายใจฮู้
เออ
อืม
จักเปอร์เซ็นต์น้องละ
ว่าฮักเพิ่นนี่นะ
หักแฮงบ่หักน้อย
โดย
ถ้าหักหลายก็หลายเปอร์เซ็นต์แน่หักน้อยก็ลดๆเด้อ
ห้าสิบหรือว่าร้อยติ
อ่า
เออ
เอาจังได
อืม
เว้าดังๆโลด
ฮะ
แม่
จักร้อยดะ
บ่มันสิจักลอยใส่สวะมันก็คงลอยแล้ว
เอาไปเทื่อกับพันได้ซะหมื่นได้ซะ
ป้าเจ้าน่ะป้านั่นผู้
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือห้าสิบก็เว้าลดแล้ว
สาวว่ามากก็มักเป็นหมื่นเป็นพันเป็นล้านเลยได้สาวะ
โอ้โห
มักยังร้อยนั่นล่ะมันน้อย
โอ้ความหมายเนาะ
โดยความหมาย
การที่ความฮักความมักมันก็คงร้อย เออ มันมี100%บ่คันว่าข่อยบ่ฮักเจ้าก็50%บ่เออ
แม่น อ่า
มาโสอีเลยบัดนี้
80%ก็พอสมพองาม อันพันหมื่นน่ะมันเกินหักหักตายพ่อแม่แล้วนะพ่อแม่ก็สิบ่มักแล้วเนาะข่อยน่ะก็เออเนาะก็มักก็มักคนดีพอ
โดย
เรื่องความหักนี่เนาะแม่ก็เว้าตั้งบ่ได้ได้คนสองคนเขา
งาม แม่น แม่น ก็ว่าบ่ได้ต้องหลายหักหักหักหลายกว่าสามารถล้านเนาะล้านเปอร์เซ็นต์สามารถหมื่น
โดย
นี่ได้อายพุ่งเลย
อืม
เนาะเออโอ้ยเนาะว่าหยอกว่าหัวกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้ายังบ่ได้คำตอบเลยนี่
โดย
เออก็ตอบเลยแม่ฮัก
ฮะ ไผ
เท่าไหรน้องละ
คือจังได
ลอย
ห้าร้อย
ร้อยโอ
หักร้อย
ลอย
้ร้อย
ร้อยโอ้ร้อย
อืม 100% เนาะ
เออถือว่าโอเคอยู่เนาะอ่
หักร้อย
เดี๋ยว
า
เปอร์เซ็นต์กันว่าเนาะทั้งน้องเพิ่นก็แบบว่า
โอเค
อย่าคอยนี่บ่ย่านยังคอยย่านพาย
แต่
สุดหัวใจเพิ่นแหละ
ลูกเคยเดี๋ยวนี้นะคอยสิเว่า
โอ
พี่น้องเอ้ย
ลูกเคย้สิดอก
พายลูกเคย
เออ
เพราะว่าทั้งแม่นี่ก็มั่นใจ
ยังบ่มั่นใจ
อืม
ทั้งลูกสาวอยู่เนาะ
คอยแล้วก็มันอยู่คอยก็เลย
โดยโดยโดย
เพราะว่าลูกสาวบ่ได้ไปทางใดบ่แม่
โดย
เออเฮาพอเฮาก็คุมลูกเฮาได้
แม่นดูแลได้เนาะ
แม่แม่เชื่อเชื่ออยู่เชื่ออยู่เนาะ
ที่ว่าทางอ้ายเพิ่น
บ่แม่นว่าคุมว่าให้คุมเฮงให้ลูกเอาได้คุมเฮงลูกบ่ให้ไปเล่นไปเที่ยวนี่นี่นะ
คุมแบบว่าบ่ให้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่นั่นนี่เนาะพ่อแม่
ไปก็ไปธรรมดาบ่แม่นว่าเฮาสิไปเกินว่า
เนาะอยู่ในการปกครองของ
เลิกดื่นเที่ยงคืนแล้ว
แม่นแม่นคน
แม่เพิ่น
บ่แม่นก็บ่ให้ไป
หาคนห้ามก็ต้องไปเดินไปเที่ยวอยู่ได้เนาะเออบ่ให้ไปอยู่แต่บน
เออสิบ่ให้ไปเลยก็เป็นไปบ่ได้
โดย
อยู่บนนอนอยู่มันก็เป็นเบียดเป็นรอยแล้วคนเนาะ
บางมันใหญ่ขึ้นมามันก็ต้องมีมูลบ่ใหญ่ขึ้น
อืม
แม่น
มาเรื่อยๆเรื่อยๆต้องมีมูล
แม่น
โดย
แม่นแม่น
อยู่
การที่ว่าเฮาสิมาเอาคนคนจองคนมาอยู่นำกันสิเฮาก็ต้องให้เกียรติกันและกันเนาะ
โอ้ย เออ
โดย
เฮาต้องเชื่อใจกันก่อนอย่างที่หนึ่งก็คือ
โดย
การที่เจ้าไปดินไปเที่ยวมันก็ต้องมีรู้จักไปรู้จักมาแม่นบ่ได้
โดย
โดย
คันเจ้าสิมาห่วงมาหึงว่าบ่อยากให้ไปนั่นไปนี่มันเป็นไปบ่ได้
โดย
บ่บ่ได้
โดย
เออเฮาต้องเชื่อใจกันได้
แล้ว บ่ได้แก่บ่ได้ดองกับบ่ปล่อยให้ลูกไปแน่เลย
โดย
แม่นแม่น
อันนี้ก็เลย
โดย
โดย
เฮาก็สิมาเฮ็ด
เอออันนั้นเขา
เขาก็บ่ได้แม่น
ใส่เขาบ่ได้
ก็บ่ห้ามห่วงหรอกว่านั้น
ว่าไปทางบ่ดีเนาะ
แม่น
น่ะเนาะ
ไปทางดี
สมมุติ
แม่น
สมมุติว่าเฮาบังคับเขาหลายนี่ เขาสิเป็นปมด้อยเด้
อืม
เป็นปมด้อยในการที่เจ้าหามเจ้าห่วงเขาเกิน
โดย
เขาสิเป็นอันที่แบบว่าบ่มักเจ้าบัด
อืม
แม่นอยู่
ถ้าเอาเป็นลูกเป็นเมียยันสิไปแซ่บ่ได้เลย ลงเพื่อนคือสิขี่รถพุ่นแล้วบัดนี้ไปลงมาเนาะเออบ่ได้ย่างนะ
แม่น
โอ้ยบ่ขี่รถกับพวก
นะเป็นลงกันนานี่ เนาะเอาบ่อยไปทางไหนได้เนาะ
โอ้มอองอย่างเดียวอะติ
แม่น
อืม
อืม
เป็นอะไรกับทีมงานเนาะก็มาคุยกับน้องเพิ่นก็โดนนานเนาะจะวางว่า
อืม
โดย
เพิ่นก็หิวน้ำหิวน้อยหิวหญ้าไปเบิดเลยเนาะ
โดย
ก็สิได้ลำดาได้บัดนี้ให้
เออ
แม
น้องเพิ่นมี
่
โดย
ความฮักนั่นอีกก็มาอัปเดตเรื่อยๆเป็น
โดย
โดยโดยแม่น
ระยะช่วงเนาะ
เป็นกำลัง
แม่นละ
แม่น
ใจให้
เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นสมบังเนาะใน
น้องละ โดย
โอ้ยคณะแก้วสมหวังให้เบิดบ้านพี่ใต้นี่ป้าโธ่
ครั้งนี้ฮักครั้งนี้
เนาะแม่นความอยู่
เนาะ
อะไร
ค่อยๆ
คำ
โดย
คันข่อยเองเขาก็สิมางานเจ้าก็สามมือสามคืนน้องล่ะ
คำแม่เฒ่า
คะแนน
เออมื้อหนึง
โดยโดย
สมหวังเนาะ
มาล้างถ้วยเด้ชอบมาล้างถ้วยมื้อสุดท้ายเนาะ
โดย
แม่นบ่นางแก้วใช่ล่างอยู่บ่ด้วย
เออ
เอ้ยบ่ได้ร่างได้ล่ะเอ้ยมาเป็นแขกเด้อเอ้ยเด้อ
รุ่น รุ่นนี้ บ่แม่น
โดยโดย
รุ่นนี้เพิ่นคือสิบ่เอาดอกถ้วยสวัสดบ่เพิ่นบ่เอาถ้วยได้เพิ่นเอาเอาแบบกล่องโฟมไป
ให้เสาเมยแล้วเป็นแขก มา
กล่องโฟมเก็บไปมาเก็บ
นี่เอ อเนาะ
มาทันทีแล้วมาถ่ายคลิป
กล่องโฟม
เออ
สิว่าเป็นนันถ้วยร่างถ้วยเอ้ยบ่เอาแล้ว
เนาะ
บ่ได้ดอกเนาะ
เอ้ย
ตายแล้วเนาะโอ้ยสวัสดเนาะมือเลาะมือลอยได้อเนาะเออได้ได้กับว่าระยะห่าง
โดย
ป้าป้า
เนาะว่าไล่ว่า
โดยโดยโดยเนาะ
โดย
มาแพงยาวยืดเออได้ได้ก็สิ
ห่างเนาะ ให้ทั้งน้องเพิ่นพักผ่อน
อ่า
ได้ขอตัวลำลาน้องไปก่อนเนาะ
อ่ะสบายดีน้องละ
โดยสบายด
โอ้ยสบายด
โอ้ยสบายดี
สบายดี
ี
ี
โดยก็ได้โอได้ร่วมกันทางน้องแก้วเนาะขึ้นกับหักทางนมนมที่ว่าชื่อโทรศัพท์ไม่ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยขึ้นมักร้อยเปอร์เซ็นต์กันว่าเนาะหรือว่าสิรอวันนั้นเด้อรอวันออกพรรษาจังหู้คำตอบว่าหักแท้หรือว่าหักจริงบางแตงหรือว่าจังไรกะให้เป็นกำลังใจให้ทางครูสมบังเนาะค่ะน้องแก้วขึ้นก็เป็นคนบอ ปากแล้วก็เป็นคนที่บ่ค่อยเว้า แล้วก็เป็นคนที่เรียบร้อยดีว่าดีใสนะโอเคถ้าอ้ายคนนั้นผิดพลาดบ่ได้น้องแก้วไปเป็นคู่ครองก็ถือว่าอ้ายคนนั้นก็บ่มีบุญเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องแก้วเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าถ้าได้ฮักแล้วก็คือฮักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นบ่เคยล้มผู้ว่าวครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นตอนนี้เนาะถ้าหนมๆคนนั้นบ่เฮ็ดให้เพิ่นผิดหวังก็คือว่าครั้งแรกในชีวิตคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเป็นจังไดสวาสนาก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องแก้วเด้อเนาะให้มีคนหักที่จริงใจ และก็ให้เขามาในชีวิตทั้งน้องก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะสาวาสนาก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC สาวาสนาได้หลายเลยเนาะถ้าขอขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งคลิปแต่ต้นจนจบพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะสิได้ขอตัวลำลากลับบ้านสะก้อนบัดนี้เนาะก็เป็นขึ้นผ้าขึ้นพลมื้อนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ